หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์กันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ผมรันในตาราง F นะครับ ผมก็สามารถโหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็มาเปิด Bypass Teleport นะครับผม จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาผมจะเปิดเป็นฟาร์ม bone ก่อนนะครับ ฟาร์ม auto farm ไว้ที่หลังนะ เพราะว่าผมอยู่เกาะฟาร์ม bone ผมก็จะฟาร์ม bone นะครับ ประมาณนี้โอเคซึ่งความเร็วในการฟาร์ม bone ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนวาฮับก็สามารถทำได้หลากหลายอย่างนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปเลือกเปิดเลือกใช้กันเองได้เลยนะครับผมผมก็ไม่ได้สอนละเอียดนะครับ ก็มารีวิวให้ดูเฉยๆแล้วก็ใช้งานให้ดูเฉยๆว่ามันใช้งานได้กับตัวรัน F นะครับผมประมาณนี้ ต่อไปผมก็จะไปฟาร์ม auto farm นะครับ ให้มาตรง main นะครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามาข้างบนก็อยู่อันแรกสุดเลยนะครับ นี่มันก็จะ teleport มาแบบนี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดเลยนะครับ ผมก็เปิดให้มันไหลๆไปแบบนี้เลยเนาะ นี่ นี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับความเร็วในการฟาร์มนะ นี่มันมีคนมาแย่งฟาร์มด้วยนะ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะหรอก ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะ ก็สามารถใช้ฟาร์มชิวๆได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย